มีศีลก็สุขล้ำ ถ้ามีธรรม ก็แสนที่จะสุขใจ ศีลกับธรรมนั้นต้องคู่กันนะโยม ศีลดีสมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดปัญญาก็แจ้งนะโยม ถ้าศีลไม่ดี สมาธิก็ไม่เกิด เมื่อสมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่แจ้ง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะโยมนะ สำคัญมากในช่วง ยุค New Normal เนี่ย ศีลดีสมาธิเกิดปัญญาแจ้ง จะดีมากน้อยขนาดไหนประการใด โยมต้องติดตาม <coughs> ขอความดีงาม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมนวกะ อีกทั้งบรรดาสามเณรน้อย ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญ และใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วเสียงใจเจ้า ธรรมะมีสติ เมื่อมีสติเนี่ยมันง่ายเลยโยมนะ คนเราถ้ามีสติไม่ไม่ขาดสติ <coughs> คนเรา ทุกคนนะโยม <coughs> ในโลกใบนี้ ถ้ามีสติ ไม่ขาดสตังค์ มีสติไม่ขาดสตังค์นะโยม ถ้าขาดสติหมดสติเสียสติ อันนั้นอาจจะหมดสตังค์ จะสูญเสียสตังค์โดยไม่ใช่เหตุ เพราะสตินำพา ซึ่งความระลึกได้ สิ่งที่ดีสิ่งที่งาม สิ่งที่ประเสริฐยอดยิ่ง สติแปลความระลึกได้ สติยังต่ำ กินเดินนั่งยืนนอนมีระเบียบ พูดจาพาทีมีระเบียบเรียบร้อย สติอย่างกลางสติมีสมาธิ คอยกำกับ สติ อย่างยิ่งยวดเนี่ย หยาบกลาง สติอย่างยิ่งยวดก็คือสติของพระอรหันต์นั่นเอง ผู้ไกลจากกิเลส ผู้ปราศจาก กิเลส ทั้งหลายทั้งปวง นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา หลวงพ่อแดงจึงย้ำทุกวัน เตือนทุกวันบอกโยมทุกวัน ว่าศีลดี สมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดปัญญามันแจ้ง ปัญญาในที่นี้ <coughs> ปัญญามันแจ้งกระจ่างสว่างใจ ทั้งในทางโลกและก็ในทางธรรม นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชีวิต <coughs> เรา ผู้ทุกนาม <coughs> ต้องเดินทางไกลนะโยม ต้องเดินทางไกล จากคุมา จากคุมา ต้องมองไกล อย่าไปมองใกล้ หรืออีกในหนึ่งก็มองทั้งใกล้มองทั้งไกลไปเลย มีทั้งวิสัยธรรมบวกทั้งวิสัยทัศน์ <coughs> วิทุโล วิทุโลก็คือ ต้องบริหารการชีวิต ให้สดใส ปลอดโปร่งโล่งใจ ปฏิเสธความชั่ว ไม่ ต้องการความชั่ว ไม่หมกมุ่นความชั่ว ด้วยกายวาจาใจ เช้าตื่นขึ้นมานี่รับแต่ความดี ทำแต่ความดีด้วยกายวาจาใจ นี่แหละเป็นสิ่งที่ มนุษย์ต้องพึง ปรารถนา ละชั่ว แล้วก็ทำแต่ความดี คือประพฤติดี คิดก็ดีพูดก็ดีทำก็ดี ประการที่สาม เมื่อละชั่วทำดีแล้วก็ทำจิตของใจของเรา ไม่ให้มันเศร้าหมอง ตกอยู่ในภวังค์ หลงไหลใฝ่ฝัน ในความโลภ อยากจะได้มาก ผูกพยาบาทแต่ความโกรธ แค้นเครียดแค้นชิงชัง ต้องประหัตประหารเอาถึงชีวิต ช่วงนี้วิกฤตมันเกิดขึ้น มาคู่กับภัยโควิดนะโยมนะ จิตใจของมนุษย์เริ่มโหดเหี้ยม อยู่ใน ข้อที่สองเนี่ยโยมโกรธ โลภก็หนัก โกรธก็หนัก หลงก็หนัก ที่อาตมาได้วิเคราะห์วิจารณ์ข่าว ที่พ่อ ถูกลูกชายยิงตาย ยิงหมดแม็กเลยนะโยมนะ ทำไมโกรธพ่อขนาดนั้นเยอะแล้ว ทั้งทั้งพ่อเป็นผู้ให้กำเนิด แล้วตอนมาทำแผน เขาไม่ได้ทกสถานในเลยว่าเขาผิด ที่ฆ่าพ่อ คำว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตยูกตเวทิตาไม่รู้จัก บุพการีชนไม่รู้จัก เขายังบอกว่าที่เขาต้องฆ่าพ่อเขา เพราะพ่ออคติ รักลูกไม่เท่ากัน แบ่งสมบัติไม่เสมอกัน โอ้โห เพียงเหตุแค่นี้ถึงกับ คิดฆ่า พ่อบังเกิดเกล้าของตัวเองเนี่ย เคสนี้น่าน่าเป็นห่วงนะโยม ถ้ามันมีกรณี ศึกสายเลือดอย่างนี้เรื่อยๆเยอะๆขึ้น แล้วจะเด็กรุ่นใหม่นี่มันหัวรุนแรงมันเอาอย่างนะ มันทำตามอย่างนะ หนาวนะโยมพ่อโยมแม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะ หนาวเลยนะ หนาวกาวอย่างเข้าใจเลย ถ้าอย่างนี้มันก็วิเคราะห์ได้เลยว่ามองพ่อแม่เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจ ให้เขาเกิด เพราะความกิเลสตัณหากามฉัน พาไปแท้ๆ ฉันเลย เป็นผลพลอยได้ จากการเสพกามของพ่อแม่แท้ๆเลยโอ้โห ถ้าเขานึกอย่างนี้กันเยอะๆแล้วก็โอ้ย โลกใบนี้มันเป็นมิคสัญญีแล้วจะบอกให้ เนี่ยผลแห่งการ มีลูกหลานแล้วไม่สอน ไม่สั่งไม่สอนไม่อบรมให้ ให้ถึงแก่นแท้ของสัจธรรมของชีวิตว่า บุพการีชนเขามีพระคุณแก่เรามาก บุพการีชนเนี่ย ตั้งแต่พ่อแม่นี่ ครูประชาอาจารย์นี่ พระพุทธเจ้านี่ เจ้าของแผ่นดินเนี่ยโอ้โหเขามีพระคุณ แก่เราอย่างล้นเหลือ เหลือล้นล้นเหลือ สุดที่จะคณานับ ในฐานะเราเป็นลูกต้องตอบแทนพระคุณท่าน ไม่ใช่ไปฆ่าท่านโอ้ แค่ไม่เลี้ยงดูท่านนี่ก็หนักหนาภาษากันอยู่แล้วนะ นี่ยังฆ่าท่านท่านเลยเนี่ยโอ้โห เคสนี้นี่ ใครไม่คิดหลวงพ่อแดงคิดแหละโอ้โห เจอศึกหนักแล้ว ที เอส อี ไอ เอ็น เอ เอ็น ดี ประเทศไทยเนี่ย เป็นเมืองพุทธนะ เป็นเมืองพุทธ แต่ลูกชายวางแผนฆ่าพ่อซะแล้ว มันไม่ใช่ไม่เคยมีนะโยมมันมี สมัยพุทธกาลก็มี เจ้าอาชาติศัตรู ฆ่าพ่อตัวเอง แต่นั่นไม่ได้เกิดจากสันดาน ไม่ใช่เกิดจากสันดาน ไม่ได้เกิดจากสันดานนะเกิดจากการยุยงส่งเสริม ของท่านเถรเทวทัต ท่านเทวทัตเป็นผู้ เกลี้ยกล่อม ให้พระชา พระเจ้าอาชาติศัตรู ปฏิวัติรัฐประหารบิดา ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาจากนั้นก็เอาพ่อไปขังคุก อย่างนั้นไม่ได้เจตนา ไม่ได้เจตนา แต่ก็ ไม่ควรที่จะกระทำ ควรจะมีสามัญสำนึก ว่าพ่อ เนี่ยพ่อ แม่ เป็น พระอรหันต์ของลูก เป็นผู้สอนเราให้รู้จักภาษาพูด เรียกพ่อเรียกแม่อาป้ามาม่าปู่ย่าตายาย เนี่ย เพราะนั้นต้องสอน ต้องสอนเขา ตรงตรงกันข้ามปัจจุบันนี้พ่อแม่ไม่มีเวลาอยู่กับ ลูกน้อย ไม่มีเวลา อยู่กับพี่เลี้ยง ถ้าพี่เลี้ยงนิสัยดีก็โชคดีไป ถ้าว่าเจอพี่เลี้ยงแบบโหดๆก็ รับ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ที่มัน สำคัญก็คือเรื่องเกมในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันสอนให้ดุสอนให้ สอนให้ฆ่า เพื่อเอาชนะโอ้โห แล้วเด็กอยู่ในวัยนี้กำลังซึมซับก็เอาแต่สิ่งร้ายๆสิ่งไม่ดีซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไปซึมซับเข้าไป ในที่สุดก็กลายเป็นเด็กก้าวร้าว เหมือนกับทหารอยู่ดีๆก็ เอาปืนสงครามมายิงที่โคราช ตายกันเป็นว่าเล่นนะโอ้โห เนี่ย นั้นไม่สนุกเลยนะโยมนะ ไม่สนุกหรอก เพราะนั้นต้องสอนเขานะโยมสอนตั้งแต่น้อย ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยแหละผลิตเขามาแล้วต้องเอาเป็นคนดีให้ได้ เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ เกิดมาทั้งที ต้องรักษาดีเอาไว้ เมื่อจะกลับทั้งทีก็ให้มีดีติดตัวกลับไป ต้องสอนกันกลยุทธ์ในหลักธรรมเนี่ยเอาวิสัยธรรมเนี่ย ใส่ไปให้เยอะๆให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นี่ มีหลักธรรมแทรก เหมือนยาดำ ไม่ใช่คนจะดี ได้มันดีเองมันไม่ใช่โยมไม่ใช่หรอก มันต้องฝึก มันต้องอบมันต้องล้มมันต้องสอน นี่ ไอ้ความฝึกความอบรมคำสอนเนี่ย ให้ทำดีมันเหมือนยาขมนั่นแหละ มันเหมือนยาขม แต่กินเข้าไปแล้วโรคมันหาย เอาแต่ยาหวานหวานโอ้ยลูกนะลูกจ๋าลูกจ้าลูกจ๋าโอ้ยไม่ <coughs> พ่อทำไม่เสร็จแม่ทำไม่เสร็จแม่กินข้าวพ่อก็ป้อน โอ้ยอย่างไข่ในหินเลี้ยงอย่างไข่ในหินไปไหนก็ไม่ได้ เวลาลูกไปโรงเรียนต้องไปแอบดูลูกร้องไห้โอ้ยแม่เสียใจ โอ้อย่างลูกจะไปนรกที่ไหนได้ลูกไปเรียนหนังสือ ว่าในชีวิตไม่เคยจากลูก สงสารลูกโอ้โห นี่เป็นการกระทำที่ ฟันธงแล้ว ฮิตร้อยเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อแดงเคยเจอผอ.สมัยนั้นไม่มีผอ.เป็น ครูใหญ่ แกมีลูกสาว เรียนหนังสือ ก็อยู่ชั้นประถมเนี่ย เช้าแกจะจะ มาส่งลูกสาวแก ข้ามเรือจ้าง ต้องข้ามเรือจ้างไปก่อนแล้วจึงจะไป ขึ้นรถต่อเนี่ย ช่วงแรก แกก็ไปส่งถึงรถ ตลอดทางที่นั่งเรือจ้างแกก็สอนลูกตลอดว่าจะต้องทำยังไงทำยังไง นั่งรถเมล์ต้องทำยังไงนั่งตรงไหนอย่างไรเนี่ยแกสอนลูกหมดเลย พอดี วันหนึ่งก็ นึกว่าจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง พ่อเป็น ผู้ใหญ่ แม่เป็นครูน้อย ถามว่าโยม ลูกสาวโยมยังเล็กอยู่เลยโยมทำไมไม่เรียน โรงเรียนใกล้ๆบ้านเราเนี่ย ไปส่งแล้วก็ง่าย ว่าความคิดหลวงพ่อก็ถูกนะ เห็นด้วย ผม ก็จะมองว่าผมเป็นคนใจดำไปหน่อย เอาลูกน้อย ส่งไปเรียน ในตัวจังหวัดซะแล้ว <coughs> ท่านก็เล่าต่อไปว่า ลูกผมจะอยู่แค่นี้ไม่ได้ ใครจะคิดแค่อยู่ในหมู่บ้านตำบลเนี่ยคิดไปเถอะ แต่ผมไม่คิดอ่ะ ลูกผมต้องไปเรียน กรุงเทพลูกผมจะต้องไปเรียนต่างประเทศ ผมก้าวไกลขนาดนั้นหลวงพ่อมันผมต้องฝึกลูกผมให้ ใช้ ชีวิต การพึ่งตัวเองให้เป็น ต้องสอนให้แต่น้อยๆเนี่ยกลับบ้านให้ตรงเวลา ตื่นเช้าก่อนใคร ไปโรงเรียนต้องไปให้ตรงเวลา แรกๆก็จะต้องฝึกเขาสอนเขาแต่ว่า พอเขา เป็นปกติแล้วเขาก็ปฏิบัติตัวเขาได้เอง ทุกอย่างทำเองหมดเสื้อผ้าซักเองหมด ตักข้าวกินเองหมด เนี่ย นี่ครับ ผมต้องการแบบนี้แต่ถ้าผมสอนลูกเหมือนคนทั่วไปว่าโอ้ย เสื้อผ้า พ่อแม่ก็ซักให้ข้าวพ่อแม่ก็ป้อน เวลาไปเข้าห้องน้ำพ่อแม่ก็ตามไปเช็ดก้นให้ โอ้โหแล้วลูกผมจะ ออกไปเดียวดายกลายเป็นเด็กเป็ดง่อยหรือเป็นเด็กโง่เลย ไม่ทันเพื่อนไม่ ไม่ฉลาดทันเพื่อนเขา ปัญหารอบตัวไม่รู้จักอะไรเลย กลายเป็นเด็กออทิสติกไปเลยโอ้โห อย่างเงี้ย โอ้ หลวงพ่อแดงหูตาสว่าง เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นี่โอ้โห นี่เขารักลูกเขาจริงๆเขาต้องการให้ลูก เขาฉลาด รอบรู้มีจักขุมา มีวิทุโล เพราะเขามีนิสยสัมปันโนเขามี พร้อมที่เก็บเขาบอกหลวงพ่อผมพร้อมตั้งทุนไว้ให้เขา เรียนจนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาทายาเอกเลยโอ้โห เพราะผมมีลูกคนเดียว ผมมีลูกคนเดียวเนี่ยโอ้ สมแล้ว ที่เป็นอาจารย์ใหญ่ สุดยอดเนี่ย เนี่ยเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้มันโยงให้มันสัมพันธ์ กับที่ ลูกวางแผนพระฆ่าพ่อ เนี่ย และเด็กคนนี้เขาได้ดิบได้ดี เขาจะลืมพ่อลืมแม่เขาหรือเขาไม่ลืมหรอก เขาต้องประทับใจว่าที่ เขาเก่งมาได้เพราะ พ่อแม่ เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ เป็นทั้งครูบาอาจารย์ เป็นพระอรหันต์ ฝึกเขามา เนี่ย งั้นอย่าเลี้ยงลูกแบบเป็ดง่อยเลย ไปไม่รอด ไปไม่รอดมันจะเหมือนกับ เศรษฐีสองผัวเมียไม่ส่งลูกชายลูกสาวให้เรียนหนังสือ เป็นไข่ในหินอยู่ในบ้านนั่นแหละในที่สุด พอ แต่งงานกัน ผัวก็ไม่ได้เรียนหนังสือเมียก็ไม่ได้เรียนหนังสือ มีสมบัติคนละแปดสิบโกฏสมัย สองพัน หกร้อย กว่าปี มันมากขนาดไหนเนี่ย รวมกันแล้วก็ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบโกฏ ผลสุดท้ายไม่ทัน บรรดาคนผีหกตัว เสียท่าเสียทีเข้าไปแล้วหมด ต้องมาถือกะลาขอทานพระเจ้าชี้ให้อานนท์ดูนี่ สองคนผัวเมียในอดีตเขาเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ แต่ว่าเขาไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา พ่อแม่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมมา ในสุด ก็ต้องกลายเป็น คนขอทาน เราชอบกันอย่างนั้นหรือ เราชอบชีวิตบั้นปลายของลูกจะให้เป็นอย่างนั้นหรือ อันนี้ก็ สำคัญนะโยมนะสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เรียกว่าสรุปได้ว่า เรารักบุคคลที่เรารักเนี่ย เราจะทำยังไง บุคคลที่เรารักบุคคลที่เรามี เยื่อใย อย่างแท้จริงเนี่ย เราจะปล่อย ให้เขาอยู่กับพี่เลี้ยงจะปล่อยเขาอยู่กับครู แล้วก็ปล่อยเขาอยู่กับสุนัขอยู่กับแมวเลยเนี่ยไม่ได้ เราต้องฝึก เราต้องหัดตน เขา ให้มีความทอทหารอดทน อดทนต่อความลำบากกลากลำอดทนต่อความอดกลั้น ต้องใช้อดทนอธิวาสนขันติ เข้มแข็ง ความรู้ทำให้ชีวิตองอาจความสามารถ ซึ่งเป็นส่วนประกอบ ที่จะทำให้สังคมยอมรับ ความสามารถเป็นที่พึงจะสงบ ระงับ ดับ ความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ให้หมดสิ้นไป นี่แหละ ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดงวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะโยมนะ สมควรแก่เวลา ลาทีไม่ใช่ลาก่อน แล้วจะย้อนกลับมา บรรยาย ธรรมะมีสติ ธรรมะให้โยมคืนสติ ธรรมะให้โยมกลับมามีสติ แล้วโยมก็จะมีสตังค์ มากมายกายกองมันจะหลั่งไหลมาแก่คนที่มีสติ ความระลึกได้เท่านั้นแหละ คนที่มีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อมเท่านั้นแหละ จึงจะมี มรดก สั่งสมมา ด้วยประการฉะนี้แหละ ขออวยพรในญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา จงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานเยาวนะ สุขาโภคาภละปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วไปด้วยธรรมสายอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมโนมัยดังใจปรารถนาตั้งใจไว้ สมประสงค์จำนงหมายทุกสิ่งทุกประการเถิด ขอเจริญพร